Life is learning, learning is life. ยู พี Podcast เพราะชีวิตคือการเรียนรู้ การเรียนรู้คือชีวิต
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่พอดแคสต์ครับมหาวิทยาลัยพะเยาเพื่อสังคมนะครับ วันนี้อยู่กับผมณรงค์วงศ์ชัยครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากหนึ่งท่านครับ ซึ่งเพิ่งได้รับรางวัลมาหมาดๆครับ กับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นนะครับ เดี๋ยวขอให้อ่าเราเรียกสั้นๆว่าคุณครูเก่งหรือตอนนี้ท่านเป็นรองผอแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยนะครับผม
ครับผมชื่อนายกิตภัทรอรุณดีนะครับผมก็ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากเหมืองสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ครับผมวันนี้ก็เข้ารับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นประเภทผู้มีความสำเร็จทางด้านวิชาชีพครับผม
ครับผมการที่ได้รับรางวัลนะครับผมอยากจะถามอ่าท่านรองเก่งนะครับว่าอ่ามีการเสนอชื่อหรือมีการพิจารณายังไงบ้างครับเราถึงได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นนี้ฮะ
ครับคิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยจัดขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะครับเนาะทีนี้เนี่ยก็มีการเสนอชื่อเข้ามานะผมโดยทางคณาจารย์แล้วก็อาจารย์ที่รู้จักกันตั้งแต่ตอนที่เรามาเรียนตอนปริญญาตรีก็แนะนำแล้วก็ส่งรายชื่อเข้าไปแล้วก็ทำผลงานนำผลงานทางด้านวิชาชีพส่งเข้ามาครับผมก็เลยได้รับคัดเลือกครับ
ครับผมแล้วก็เมื่อประกาศผลรางวัลเนี่ยฮะเรารู้สึกยังไงบ้างครับที่เราได้รับรางวัลศิษย์เก่าอะฮะ
รู้สึกดีใจนะครับผมเห็นหลายๆท่านนะครับผมส่งผลงานเข้ามาเราก็ไม่คิดว่าเราจะอยู่ในเกณฑ์หรือว่าเราเราจะได้นะครับผมบังเอิญก็มีการสัมภาษณ์ด้วยแล้วก็พิจารณาจากผลงานตามตัวชี้วัดด้วยพอรู้ข่าวว่าเราได้รับคัดเลือกนะผมรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากนะครับผมรู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยพะเยาเพราะเรารู้สึกภูมิใจในความเป็น มหาวิทยาลัยพะเยาของเราครับ
ครับแล้วรหัสอะไรนะครับที่เข้ามาอยู่
ถ้าพูดถึงรหัสนี้ต้องสี่สองนะครับผม
สี่สองนะครับ
สี่สองสองแปดหนึ่งเจ็ดแปดสองปีสี่สองครับ
ครับโอ้โฮ จำรหัสได้ช่วงช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับสี่สองนี่ถือว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นรุ่นแรกนะผมปีแรกที่ย้ายจากโรงเรียนพะเยาพิทยาคมมาเรียนที่นี่
ครับ
ที่แม่กาแห่งนี้นะผม
ครับ
ก็มีอาคารอยู่สองหลังครับผมมีแค่ตึก อธิการกับตึกอาคารเรียนรวมแค่นั้นครับผมก็ใช้ชีวิตเด็กหอในใช้ชีวิตอยู่ในในอาณาจักรเล็กๆที่พวกเราเรียกว่าอาณาจักรเพราะว่าไม่มีใครเข้ามาหาเราแล้วก็ไม่มีอะไรให้เราได้ทำก็จะเดินเล่นกันอยู่แถวนี้ครับผมอยู่กันใช้ชีวิตกันอยู่แค่นี้ครับ
อา ครับ <chuckles> พูดพูดถึงแรงบันดาลใจสักนิดหนึ่งครับว่าการที่มีมีเป้าหมายไหมครับว่าจะต้องเป็นครูแล้วขึ้นไปเป็นรองผอหรือใฝ่ฝันท้ายที่สุดเป็นผออะไรอย่างงี้ครับอยากอยากให้เล่าเส้นทางตรงนี้ให้ฟังหน่อยหนึ่งครับ
ถ้าจะเล่าเรื่องของเส้นทางในในในความสำเร็จทางด้านวิชาชีพก็ยังถือว่ายังไม่ถึงเป้าหมายเพราะว่าเราวางเป้าหมายไว้ ถึงระดับหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางไปถามว่ารู้สึก ภูมิใจดีใจไหมแล้วก็เป็นไปตามคาดหวังไหมค่อนข้างจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นไปตามคาดหวังด้วยความตั้งใจว่าเราอะอยู่ในวงการเส้นทางของการศึกษาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เราก็เลยพยายามที่จะเข้ามาสู่ในเส้นทางของการศึกษาให้เต็มรูปแบบพอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็พยายามผลักดันตัวเอง
ครับ ครับ
ทั้ง inspiration ทั้ง aspiration ที่เรามีเนี่ยนำมาใช้ทั้งหมดเลยเพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายของเรานั่นก็คือการเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสักวันหนึ่งเพื่อที่จะได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็กไทยส่งต่อสู่มหาวิทยาลัยอย่างสมบูรณ์ด้วยคุณภาพครับ
ครับ โอ้โฮ สุดยอดครับ อ่า ท้ายที่สุดครับ อยากจะให้พูดถึงเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ คนนะครับผม ที่อยากมีเส้นทาง บางคนก็อยาก อยากจะเป็นศิษย์เก่าดีเด่น หรือบางคนที่กำลังเรียนอยู่ อยากจะให้พูดถึงแรงบันดาลใจตรงนี้อะครับผม
ครับสำหรับผมนะครับผมก็มีอยู่สามคำคือคำว่า inspiration aspiration แล้วก็ achievement ที่จะเป็นตัวผลักดันขับเคลื่อนของผมหลายๆคนมองว่าเป็นสามคำเนี่ยเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้ส่วนตัวผมแล้วนะคำว่า inspiration หรือแรงบันดาลใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราตั้งไว้ว่าอยากจะเป็นแบบนี้อยากจะได้แบบนี้นั่นคือการกำหนดเป้าหมายส่วนตัว aspiration เนี่ยก็คือแรงผลักที่จะทำให้เราเนี่ยไปสู่ความเป็น inspiration ตรงนั้นให้ได้ท้ายสุดแล้วเราก็จะพบกับ achievement นั่นก็คือความสำเร็จนั่นเองครับผมสำหรับผมนะ
ครับผม โอ้โฮ สุดยอดมากเลยครับ แล้วก็จะท้ายที่สุดอีกแล้วครับ อยากจะให้อวยพรบัณฑิตครับ ที่เขารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันที่ แปด ที่ผ่านมานี้อยากจะให้อวยพร
ครับผมตอนอันดับแรกก็ต้องขอแสดงความยินดีครับผมกับบัณฑิตมหาบัณฑิตแล้วก็ดุษฎีบัณฑิตทุกๆท่านเลยนะครับผมถามว่าให้อวยพรก็น่าจะไม่ใช่อวยพรก็ต้องบอกว่าอยากจะขอนะครับผมอยากจะขอให้บัณฑิตทุกๆท่านนะผมได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ตนเองมีที่ตนเองได้รับจบออกไปอย่างภาคภูมิเนี่ยนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
ครับผม
เหนือสิ่งอื่นใดก็คืออย่าลืมการมีคุณธรรมประจำใจครับ
โอ้โฮ ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านรองเก่งวันนี้นะครับ ที่มาให้แรงบันดาลใจดี ๆ นะครับสำหรับเรานะครับ แล้วพบกันได้ใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ